ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมแต้มนะครับผม วันนี้ผมมาเล่นเกม Two Point Museum นะครับ เล่นด่าน Remote Rock Let's see how it go. นั่นแหละ Sarah welcome to Service Rock. The strike is funny. This is wonderful strange location. คือแบบ ยินดีต้อนรับนะ ที่นี้มันมันไม่น่าตลก มันน่าไม่น่าจะแปลกเหรอ Unfortunately, I forgot to send your invitation to exhibit marketing attention strain but not คือไงอะสถานที่มันค่อนข้าง ลำบากเหรอ เข้าลำบากเหรอ คือต้องการให้มี Marketing ช่วยโปรโมท Marketing ก็คือทีมการตลาดนะครับผม เนี่ย ให้บิวแหละ บิวไว้ตรงไหนดี นี่ละกัน อันนี้เพราะว่า อันนี้มันน่าจะแบ่งเป็นโซนนะครับ คือ อันนี้น่าจะโซนแบบพวก exhibition ต่างๆงั้นจะมาจัดโชว์วางของ
If you're thousands of years old and covered in amber, please consider donating yourself to the museum.
อันนี้ เป็น ห้องแบบ เนี่ยต้นไม้โชว์ต้นไม้ คือมันเป็นพิพิธภัณฑ์ มันจะรวมของแบบแปลกๆเก๋ๆไว้ แล้วก็พิพิธภัณฑ์เนี่ยก็จะมีห้องพนักงานออฟฟิศนะครับผมเนี่ย พวกคนขายตั๋ว ห้องพักพนักงานนะครับ ห้องเรียน ห้องน้ำ นี่ก็ทำห้อง ห้อง marketing ห้องใหญ่ๆเลย มาเล่นกัน ครับเราก็มาสร้างอุปกรณ์ ซึ่งในแต่ละห้องเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับ ก็สร้างกันมา แล้วก็ถ้าเราปลดล็อกมันจะมี ลูกเล่น ไอเทมต่างๆให้เรา สร้างเกาะให้ดูสวยงาม แล้วก็รวมถึงบางทีก็จะเพิ่มค่าพลังของ ของกิจกรรมของเราด้วยนะครับผม นี่ก็วางเน้นแบบสวยงาม สมมติถ้าแบบเนี้ยผมซื้อของ ซื้อไอเทม เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ โอเค Spread the word you the marketing office fabulous คือเราก็คือในเกมมันจะมีวัดค่าพลังด้วยค่า buzz นะ B U Z Z เนี่ย C C buzz นะ ก็คือเหมือน จะเป็น ค่าแบบพลัง
Guests feeling ill should go to the hospital while they still have time.
ความนิยมอะไรประมาณนี้ นะครับผม แล้วก็มีทีมการตลาดเนี่ยช่วยแก้ปัญหานี้ นะ ก็สำหรับธุรกิจนะครับ <laughs> การมี marketing แก้ปัญหาก็คือการสื่อสารกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเห็นไหม Marketing Office Attract Guest Buzz Boost แต่มันก็จะมีมีวิธีตัวเลขวัดผลด้วย ด้วยค่าพลังที่ชื่อว่า Buzz นะครับผม นี่เราจ้างพนักงาน Assistant ด้าน Marketing มีไหม ถ้ายังไม่มีนะครับ ซื้อตัวมาก่อน แล้วก็ให้เขาไปเรียน ครับผม นี่เป็น เป็น ฟีเจอร์ในเกมนี้ นี่เดี๋ยวเรื่องสิบห้าเลย มาเรียน Marketing จริง เอาจริงไม่ต้องเรียนนี่ มีคนเป็นอยู่แล้วนี่ นายอยู่ไหน ฉัน ถ้ามีร้านอยู่แล้ว ฉันก็ไม่ต้องสิ นี่ไง ฉันก็จ้างพนักงานระดับก๊อกก๋อยนะครับผม เพราะคือพนักงานที่มี skill ก็เหมือนมีพนักงานที่เก่งกว่า อ้าว นี่เองไปเรียนนี่
In the event of a fire, stop what you're doing and protect the museum.
แล้วก่อนนั้นเราจะเรียกพนักงานยังไง ให้เขาเริ่มภารกิจได้เลย แล้วก็อ๋อนี่ ตรงทางขวานะครับ ตัวนี้เห็นไหมเอ่ย กด object นี้ฝั่งตรงนี้ คือมันจะมี object objective อยู่นะครับผม เราพยายามทำให้ถึง แล้วก็จะมีไกด์แนะนำบางอย่าง เช่นแบบเฮ้ยควรจะเก็บค่า เก็บอะไรก่อน นะครับผม โอเค เอาทีนี้ ยังไงคุณก็ต้องดึง guest ผ่าน Marketing ฮะ แล้วคุณก็ต้องมีการ complete marketing campaign แล้วผมจะ assign พนักงานผมไปยังไง อึบอึบคนไหนที่เป็น Marketing อยู่แล้ว คนนี้นี่ หยิบ แล้วก็ไปเริ่มแผนปุ๊บ อ่า ทีนี้ เอ่อ นี่มันบอกให้เราอ่ะ คือมัน เราสามารถเลือกพัฒนาได้ นะครับผมเลือกจากแคมเปญไหนโปรโมท เอ่อ กลุ่มลูกค้าประเภทไหน story เรื่องไหนนะครับผม แล้วก็ เอ่อ ชิ้นงานตัวไหน
Announcement. Guests should be amazed for the right reasons.
โอเค แต่ว่า โอเค detail เดี๋ยวเราค่อยคุยกันคือมัน มัน มีตัวเลือกให้ปรับเยอะ
Thank you.
ทีเนี้ย อย่างเช่นอันเนี้ยมันแนะนำว่าให้ปรับเป็น prehistory campaign ก่อน ก็คืออันนี้ นะครับผม อยู่ใน sub อยู่ อยู่ในกลุ่ม ใช้คำว่าอะไรดี ไอ้กลุ่มตรงเนี้ย Botanica Prehistory เนี่ย <laughs> anyway อ่ะ ไป
Sir Nigel Bickleworth on Two Point Radio. Welcome in for a full and regular show.
ไม่รู้เสียงตีกัน หรือเปล่าพูดมาตั้งนาน
I'm Sir Nigel Bickleworth, and this is Two Point Radio.
โอเคแล้วไงต่อเนี่ย
I had requested shortened proceedings to attend the rethatching of my hen hatch.
ก็รอปะ อืม มี อะไรทำอีก มีบอกว่า ให้ได้ตังค์ห้าพัน
But no matter.
จากทัวร์
Who cares about my feelings and my love of all things thatched?
เรามีทัวร์แล้วหรือยัง
Not my employers, that's for sure.
ถ้ายังไม่มีทัวร์ก็ต้องซื้อทัวร์ ฉะนั้นแล้วผมจะสร้างทัวร์ อันนี้คือทัวร์ P เหรอ นี่ครับ อัปเกรด อัปเกรดทำไมอ่ะ อัปเกรดแล้วกัน จากนั้นเราจะ เราจะสร้างมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่ามันแท่นทัวร์นะผมเหมือนแบบเป็นแท่นที่ไกด์เอาไปรับแขก แล้วเราอ่ะก็ต้องเลือก เลือกแบบกิจกรรมที่แขกไป มันดูได้กี่อันอ่ะ มันไกลไปไหม คือเราจะกลัวว่ามันไกลไปอย่างเดียว
The museum has a tour stand, but no tours. Why is that?
อืมแบบ คะแนนไม่ค่อยดีเลยลูกพี่ อืม แค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยว จริงๆมันมีคนเมื่อกี้คือทำแท่นทัวร์เนี่ยพอทำแท่นทัวร์ก็ควรจะ ยังไงล่ะ ควรจะมีคนสอนเด็กเออก็ต้องปั้นคนอีกอืมคือมันจะมี skill ของ คือเจ้าหน้าที่เราก็จะมี skill หลากหลายแบบใช่ไหม ทีนี้ก็จะมีแบบคนที่แบบฝึกเอาไว้ทำทัวร์ได้ นะ พอฝึกไว้ทำทัวร์ก็ จะได้ตังค์เพิ่ม ไว้สักสองคนละกัน แล้วก็ต้องเป็น โปรโมททัวร์ prehistory ด้วยนะ แต่ว่าเราไม่ทัวร์แต่เราไม่ได้ทัวร์แถวนั้นตลกไหม
Guests should see a few exhibits before buying a snack.
ดังนั้นเราเราควรจะไปทำทัวร์ที่ prehistory ตรงนี้อีกที่หนึ่ง
You know who you are.
อืมฉลาดจริงๆพูดเองชมเองคนเดียว ที่เดียวได้ไหมวันนี้มันจะสวยกว่า ถ้าเป็นที่ นี่คืออะไรอ่ะ นี่คือ prehistory ป่ะ โอ้มัน เพิ่มคะแนนอย่างเยอะ โปรตุเกสบัต ต้องทำอะไรอีกเนี่ยแคมเปญเอิร์นทัวร์ เพื่อนเราเรียนอยู่ อันนี้หาช่างช่างซ่อมห้องน้ำยังไม่มีคนมาซ่อมอีก What the
Botany exhibits are maintained by our experts.
นี่คือทำ อะไรเวิร์กช็อป
Do not feel free to get involved.
ซ่อมได้ไหม อ๋อจริงมันแค่ clean นี่ เพิ่ม skill ช่างดีปะ มีอะไรให้ปรับเยอะเหลือเกิน โอ้ mechanic นี่คืออะไรอะ อัปเดตนะ เออ คนหนึ่งก็เปิดไปเวิร์กช็อป โอเค ก็สั่งทิ้งไว้แหละ เรื่อง speed วันหน่อย แล้วก็จริงๆเราทำเพิ่มอะไรได้บ้างเนี่ย คือตอนนี้เราอีกอีกภารกิจหนึ่งก็คือเราอ่ะไม่สามารถเพิ่มจำนวนของในด่านนี้ได้นะครับผม คือถ้าถ้าในด่านปกติมันจะมีการเช่นเราจะมีเครื่องบินลำหนึ่งคอยไปแบบเก็บของเพิ่มอะไรประมาณนี้ แต่ว่าอย่างตอนเนี้ยเราไม่มีฉะนั้นแล้วเราต้องบริหารสิ่งที่มีอยู่ข้างในทั้งทั้งหมดเนี่ยให้ดีขึ้นที่สุดนะครับผมเราก็ต้องเอาเหมือนแบบแต่งเราทำไมต้องมาเลือกแต่งไอ้ตัวเท้านี่ก่อน เพราะว่า
Frequently asked questions.
เอ่อเพราะว่านี่เอ่อ
Yes, some dinosaur skeletons are mix and match.
เพราะว่า บังเอิญมันเป็นแคมเปญที่เราเล่นอยู่ พอดี
That's just good science.
You got it? สร้างอะไรเพิ่ม เนี่ยมาก็มีอยู่นะ ต้องมีอีกเหรอแต่มีก็ไม่ได้นี่ Decorate จะ decorate อะไรอ่ะ
We're back, and I'm still here, against my will, dancing like a monkey to Two Point Radio's sweet corporate tune.
What?
Isn't this nice? Let's do something radio-y. Play the music.
Sometimes there's no smoke without fire.
Active
This is one of those times.
แล้ว Ghost อ๋อแต่ตอนจริงอ่ะ เราน่าจะมีกลุ่มเป้าหมายตรงนี้ประมาณหนึ่งอยู่เราทำกดไอ้ตรงนี้คือกลุ่มตระกูลไอ้เอ่อ Ghost Attic เนี่ยจริงมันน่าจะเป็น Object ประเภทเอ่อประเภทเนี่ยผีประเภทของต้องสาปฉะนั้นแล้วเราก็เดี๋ยวก่อนนะ ต้องทำอะไร กด Marketing กด Marketing โอ้ยทำไมเรามีคนหิวน้ำคือเราต้องดูแลพนักงานเราดีๆนะประมาณหนึ่งนะครับผมเนี่ยเอาดื่มน้ำไว้กลางห้องให้ทุกคนเห็นเลยฉันจะดื่มให้ทุกคนเห็น จะกินให้ทุกคนดู จะดื่มให้ทุกคน แล้วก็มีจริงๆแม่งกินน้ำหน่อยแล้วกันน้อย คือบางทีถ้าผมคิดว่าเอ๊ะถ้ามีของขนมในออฟฟิศแต่ว่าถ้ามีเกมก็โอเคเพราะจริงๆมันมีโต๊ะกินอยู่แล้วเนี่ยไม่เป็นไรอืมเออไม่ใช่ทำอะไรวะ marketing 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 นี่ต้องเป็น
Guests are reminded that in the event of an emergency, the museum will always prioritize the exhibits.
กลุ่ม ลูกค้าเป้าหมายมันจะเป็นเนี่ยกลุ่มลูกค้า เป้าหมาย ธีมเรื่อง แล้วก็เป็นแบบสิ่งของ
There's loads more where you came from.
แต่เราจะกดอันนี้
Botany exhibits are living things, but some of ours are right on the edge.
แล้วก็จริงกด repeat ได้ แล้วก็ซัดไปเลย นี่มันซ่อมทำไมมันเสียบ่อยจัง มันฉี่เยอะแล้ว ของแขกก็ไม่ค่อยมี นี่บอกอยากอยากบริจาคตังค์แต่ไม่มีที่บริจาค โอ้ my god คือในเกมนี้นะครับผม จะมีของอย่างหนึ่งที่พวกเราห้ามลืมสร้างโดยเด็ดขาด ก็คือ ตู้บริจาค ถ้าวางตู้บริจาคดี เราจะได้ตังค์เยอะ ตั้งเยอะไปเลย ไม่ต้องเกรงใจ เพราะตอนนี้เราเงินค่อนข้างน้อย มันก็เลยไม่ค่อยรักให้เราสร้างเยอะ นี่เป็นปัญหาคืออะไร นี่คือสุขภาพดีใช่ไหม มีหัวใจบวก Train a member staff โห เราเราฉันเทรนไปตั้งเยอะแล้วไง เออเมื่อกี้กดผิดขออภัย อืม ก็ต้องมีแต่ทัวร์ป่ะ เพราะว่า เราทำทัวร์ ตำแหน่งอื่นมีอะไรบ้าง คือตังเราไม่ ตอนเนี้ย จริงๆเราไม่ ไม่จำเป็นที่จะต้องสร้าง ไอ้ ticket นี่เพิ่มแต่สร้างมาแล้วช่างมันเถอะ นี่เราไม่แต่แบบบวกให้ทีมเราเก่งขึ้นไปอีก กับให้มันขายตัวเก่งๆ นี่ เพราะว่าอีกคนหนึ่ง ถ้ามันโหดเป็น marketing สองเนี่ยเหรอ จัดไป
Guests feeling underwhelmed by the museum's decor are reminded to be less superficial.
พอ พอ เราจะเพิ่ม เพราะว่าพนักงานตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเยอะขนาดนั้นก็ได้นี่หว่า Traffic
Attention! Botany exhibits need water to maintain their ongoing existence. Thank you.
มีคนหิว มีคนหิว โอ้ย อันนี้มันติดที่เกะกะปะเนี่ย ช่างมัน ฉันว่ามี ฉันว่ามีคนหิวอ่ะ ขายของเลย มีคนอยากกินอยู่แล้ว โอ้โห โอ้โห ลูกพี่หิว ก็นะ ผมขอสร้าง อืม เก้าอี้ก่อน โอ้ พี่ดูเหนื่อย พี่ดูเหนื่อย ก็นั้นต้องสร้างให้นั่นด้วย ที่สำคัญไอ้ถังขยะ ถ้าไม่สร้างเนี่ย รกแน่นอน น้องฟางไหม
Attention, there are currently insufficient donation stands.
อืม มีคนเมื่อยมีคนเมื่อย
This may lead to insufficient donations.
โห ทำไมคนหิวเยอะมาก อันนี้คนมันหิวโหยปะเนี่ย อืมไม่เป็นไรปล่อยได้เนี่ย แต่ตอนนี้คนขาดเนี่ยทำไมไม่มีคนไป มานี่ ตั้งนานไม่ยอมไป คนทำความสะอาดพอไปนะอ๋อตรงนี้ไม่มีที่โดเนทโอ้โห What is happening แล้วถ้าเป็นผมนะ นี่ ตั้งให้มันสวยๆไปเลย
Get off your phone! But Mum, I've only been on it for nine hours.
หิวน้ำ หิวน้ำ เอาเราไม่ได้ขายน้ำป้าเอ้ย
If your kids won't get off their devices, then you need SlothNet. An online connection so slow, so frustrating.
ยิง
Your kids will have no choice but to do something else with their time.
ถึงว่าตั้งมา
SlothNet.
ซื้อมาสักที
When slower is better.
ไม่สวย <laughs> ขยับเถอะ อืม นิดนึงอ่ะ ช่างมันเถอะ แล้วยังไงเป็นยังไงบ้าง ก็ต้องรอ
You may leave the museum with vast knowledge or a single fact or nothing at all.
อืม ขายตั๋ว มีคนดูที่ไม่ที่ไม่ซื้อตั๋วด้วยเหรอ อีกอันนึงผมรู้สึกว่าไม่พอก็คือตำรวจเออ ลูกพี่ รักษาลูกพี่ได้ป่าวะ ลูกพี่อยู่แถวนี้เดี๋ยวก่อนนะ คือผมกลัวเขาโดนขโมยของเว้ย เออนี่ นี่ทำให้ดู ผมจะตีว่าตีธงว่าแบบ ย่านเนี้ย อืมลูกพี่มาดูนะ
Attention, there may not be enough information stands. Guests are feeling bemused.
ขอตำรวจอะตรงเนี้ย โอเค That's it ได้ปะเนี่ย มันทำ marketing campaign ยังไม่เสร็จอีกเหรอ นานจัง คนเดียวไม่พอเหรอ สองคนได้ไหม เดี๋ยวจ้างเพิ่มเลย ต้องแบบ ต้องมีเก้าอี้นี้สองชุดป่ะ ช่างมาเถอะ มันจะ มันจะได้ของมันอยู่แล้ว Install a perk perk คือค่าพลังอะไรบางอย่าง ที่เราสามารถใส่ลงไปได้ ต้องให้ใครใส่ ช่างเดิมๆใส่ได้ปะ เอานะ ช่างเดิมๆ
Prehistory expert to reception. We have a bone to pick with you.
เมื่อไหร่ Marketing Campaign จะเสร็จ ตอนนี้โทษทีครับ ดูสรุปยอด ก็ได้กำไรเดือนละหมื่น ก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวก็ ทำไมได้บัสเรื่อยๆเลย ให้เราบูทได้เรื่อยๆเลยปะเนี่ย ผมใส่มั่วเลยนะ มีห้าอันนี่ ใส่ได้เลย Oh no หยุดเลย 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 เกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่มีคนมาจัดการขยะ สร้างถังขยะรอก่อนอย่างแรก โอ้โห What's going on
Announcement. You break it, you buy it.
ทำไมไม่มี ลูกพี่มาจัดการโอ้โห งี้เซ็งเลยฮะ พี่คนน้อยเหรอ ถามจริง แล้วผมยอมจ่ายคนหนึ่งเลย วันนี้ดับไฟ ดับไฟได้ด้วย ไปคลีนให้หน่อย แต่ไม่ไหวอะ เละมาก ตรงนี้เป็นยังไง เราไม่มีห้องน้ำ เราไม่มีห้องน้ำจริงเหรอ โอ้ my god ขอตรงนี้ ขอตรงนี้ ให้ผม ขอให้ผมให้มีทีมห้องอื่นนะว่า โอ้ เศร้าจัด มันก็เกินไป พิพิธภัณฑ์ ไม่มีคนใช้ห้องน้ำห้องน้ำเลยเหรอ มันเกินไป ตรงนี้เอาไปขายของก็ได้ ให้สัตว์ได้เต็มที่เลยตรงเนี้ย เปิดเพลงให้ด้วย เพลงแบบชิลๆเลยนะ ชิวๆเลย มีกระจกด้วยไหม กระจกมันไม่ค่อย work ก็เป็นที่ล้างมือแล้วกันเนี่ย นี่เป่า มือ
Guests found soiling the plants will be handed over for mulching.
เอา นี่สบู่สบู่ สบู่ล้างมือทุกคนต้องล้างมือนะครับแต่ลืมซื้อซิงค์ให้
Sir Nigel Bickleworth on Two Point Radio.
จัดไป
The return of an old segment now, Agony Answers, where I dedicate a small portion of my expansive brain box to solve your problems for you.
ตอน นี้ครับ ไม่ชอบขยะเลย จบแล้วเนี่ย marketing เอ้า
Here's one from Joni Fergelman. And it seems that in lieu of a problem or question, Joni has attached the user manual to some kind of chest freezer.
ไม่มีคนมาตรงนี้ละ
Nice try, Joni. Radio is a tough business. I'm sure you'd do much better next time if we gave you the chance.
What?
Sadly, you will, of course, be blacklisted.
จบแล้วเหรอ โอเค
You blew it.
เออ ก็คือผ่านหมดเวลาแล้วก็ผ่านด่านแล้วก็ได้แค่ถ้วย ถ้วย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  <laughs> ถ้วยทองเงินบอลทองแดงทองแดงพูดผิดโอเค ถ้าถ้าได้ บัตรเยอะกว่านี้ก็คง คะแนนมากกว่านี้โอเคอ่ะจบโถยจบแล้วเหรอโอเคเจอเจอกันใหม่เกมหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ